มองหาผู้ชายเหรอลูก
ค่ะ หลับอะไรขนาดนั้นน่ะ <laughs> หลับอะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้ยตาหวานตามกันเลยอ่ะ
เอา ทีนี้ นี่ก็หลับเหรอ หลับเหมือนกันเหรอ โอ้โห ตาพิมพ์ทั้งคู่เลยเว้ย
อื พากันเล่นเนาะ
กลางคืนไปทำอะไรมาลูก
ตาพิมพ์ทั้งคู่เลย
อืม
มาเดี๋ยวโดนฉีดยามันจะได้ตื่น
อืม
อันนี้คือยาถ่ายพยาธิ มามัมหน่อย
ลูกอย่าเพิ่งนอนลูกกินก่อน
<laughs>
ลูกกินยาก่อน อ่ะเร็ว
อ่า
อืม
อร่อยไหม อร่อยไหม เอ้ย
โอเค
กินทุกอย่างจริงๆ มานะครับ ต่อไปตัวนี้นะครับ
มาเก่ง
นะครับ มันหลับ
หลับ
หลับไปด้วยกินไปด้วยเลย
หนู
กินก่อนลูกอย่าเพิ่งหลับ
อื
<laughs>
ม
ยาถ่ายพยาธินะครับ กินเก่งต้องยาถ่ายพยาธินะครับ
อื ม แคบลูกแคบ
<laughs>
แคบเออ มันก็ลืมตาก่อน อืมนั่นแหละโอ้มันแคบเนาะ
โอ้กินต่อ
เออมันมืดแล้ว
<laughs> หลับตากินด้วย
มันมืดแล้วหลับหูหลับตากินนะลูกฮะ
<laughs>
ฮะ
กินยาก็ยังไม่ฉีดยา
มันก็ฉีดทีละ
ตัดผ้านี่กำลังใจอยู่หน้าห้องนะครับ ไปดู กำลังใจอยู่หน้าห้อง
อุ้ย
<laughs>
อะไรนะ เดี๋ยวรบกวนถ่ายติดแต่
ได้จ้ะ
หมากับมือนะคะ หมอไม่พร้อม
ซูมเฉพาะหมาเลยครับ
โอ
ร้องแน่ร้องแน่
้ยว้าวตาวาวเลยว้าวฉีดไปแล้วลูก
<laughs>
ฉีดแล้ว
โอ้ยมันไม่ลงเลย
ตาเปลี่ยนเลย
ตาวาวเลย
จากจะหลับนี่ตาคือโตมาก
ตาวาวนิดหน่อย
อ้าว
สัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกไงบ้างครับ
เขาหยิกก้นหนู โอ้ย
เงี้ย
หลับต่อ
คุณหมอหยิกก้นหนู
บอกดูป๊าป๊าแกล้งมะเจ็บคนนี้อีกบอกป๊า
หลับต่อละ
คุณหมอหยิกก้นหนู
ป๊าแกล้งเจ็บคนนี้อีก
อีกคนนึงจะเก่งเหมือนกันไหมเนี่ย
มาเลย หลับรอแล้ว หลับรอแล้ว
ตัวนี้ขี้ร้องไหนเขาดูจะ
มา
วันนี้ขี้ร้องด้วย
ร้องอ่ะ ขี้ร้องชอบใช้เสียงอันนี้เอ๊ะ
ค่ะ
แม่หันหน้าเข้ากล้อง
มันจะไม่ถนัด
ไม่เป็นไรครับ
แต่มันโดนป๊าแกล้งมากกว่าหรือเปล่า
เอาที่หมอทัน <laughs> ไอตัวนี้ชอบดื้อ
เจ็บกว่า
หันมองหันมอง
เออหันไปโชว์หน้าหน่อย
ดูเลยดูเลยมองเข็มเลยไม่กลัว
ดูเลยเหรอ
มา
หรอก
เฮ้ยมันหลบว่ะ
เออตัวนี้ขี้ร้องตัวนี้ขี้ร้อง
มันขี้โวยวาย
เขาก็ฉีดเบาเท่ากันนะสองตัว
มันขี้โวยวาย
ตัวนี้ขี้ร้องมากกว่าเอออันนี้ขี้โวยวายบ้าขี้
ตื่นแล้วเหรอลูก
โอ้โห
หลับต่อ
คนนั้นไม่ร้องเลยนะ
เฮ้ยนิ่งอยู่เลย
โอ้จ้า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 
เออปลาทูมันห่วงลูกมัน
ตื่นแล้วครับ
ไอ้ขี้โวยวาย
ปลาทูมามาปลาทู
หลังทำแล้วที่สังเกตอาการแพ้ด้วยนะคะ
เออ ได้ครับจบ
ว่ามี หน้าบวมหายใจลำบากนะคะผดผื่นขึ้น
โอ้โห